สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการรับโชคกับตะวันนะครับกับผมอาจารย์ตะวันทางตักศิลาชาแนลนะครับวันนี้ก็วันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ครับผมก็จะมีดาวดีดาวเด่นประจำวันให้กับสมาชิกเอาไปพิจารณาเช่นเคยนะครับและสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์แชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้สมาชิกทุกท่านนะครับจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากทางสถาบันที่ดีๆนะครับผมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ได้มีตัวเลขประจำวันนะครับของวันที่ 16 นะครับพฤศจิกายนนี้นะครับอีกเช่นเคยนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวแรกนะครับ ดาวจันทร์นะครับอยู่ในราศีพิจิกนะครับ เป็นสมโนแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานนิดนะครับเกาะอยู่ในลูกที่ 6 มีดาวพฤหัส5นะครับเป็นเจ้านวางและยังเป็นวรโคตนวางด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับ ดาวอังคาร3นะครับ อยู่ในราศีมีนนะครับเป็นสมโนแห่งฤกษ์นะครับผม เกาะอยู่ในลูกที่ 8 มีดาวราหู8นะครับ เป็นเจ้านวางตัวต่อไปนะครับดาวศุกร์6นะครับอยู่ในราศีกันนะครับผมเป็นเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานอนุเกษตรสลับเรือนแล้วก็ยังเป็นนิดด้วยนะครับเกาะอยู่ในลูกที่ 9 มีดาวพฤหัส5นะครับและยังเป็นวรโคตนวางด้วย ตัวต่อไปนะครับผม ดาวพฤหัส5นะครับอยู่ในราศีมังกรนะครับเป็นโจโลแห่งฤกษ์นะครับ มาตรฐานก็อนุเกษตรสลับเรือนแล้วก็เป็นนิดด้วยนะครับเกาะอยู่ในลูกที่ 1 มีดาวเสาร์7ครับเป็นเจ้านวางและยังเป็นวรโคตนวางด้วยนะครับ แล้วสมาชิกทุกท่านนะครับก็สามารถจับ 2 ตัวหรือ 3 ตัวในนี้ได้ซึ่งผมจับให้ วางให้ถึง 4 ตัวนะครับแต่ตัวเด่นๆนะครับผมจับคือดาวจันทร์2นะครับซึ่งเป็นตัวเด่นของวันนั้นนะครับแล้วตัวเลขทั้งหมดที่ผมวางให้นี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆนะครับแล้วแต่สมาชิกเอาไปพิจารณากันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม